สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินออกกำลังกายนอกบ้าน แถวหมู่บ้านพี่อ๋อยเอง ฝนเพิ่งตก อากาศเริ่มเย็นแล้วอู้แต่สบายสำหรับพี่อ๋อย อันนี้รอบๆในหมู่บ้านนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เอาบรรยากาศ ฤดูใบไม้ร่วง เห็นไหมคะ ท้องฟ้าครึ้มๆ ต้นไม้ก็ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี เนี่ยเดี๋ยวดูไปเห็นไหมคะ วันนี้วันที่ 6 ตุลา สิ้นเดือนนี้ก็ฮาโลวีน เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่ 12 พี่อ๋อยเดินทาง กลับเมืองไทย เห็นไหมคะ บางบ้านเขาก็จัดแต่ง เป็นพวกฮาโลวีน วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ค่อยมีลมแต่ก็เย็นๆข้างนอก พี่อ๋อยก็เลยออกมาเดิน นี่ให้ชมบรรยากาศ เป็นฤดูใบไม้ร่วง แดดไม่มีเลย เห็นไหมคะ แถวที่พี่อ๋อยอยู่เขาจะไม่ค่อยวุ่นวาย สงบ เห็นไหมคะ เดินนิดนึง ยืดเส้นยืดสายเนี่ยใบไม้เริ่มร่วง ทำสนามหญ้า ต้นไม้ก็ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีนี่จากฤดูใบไม้ร่วงเข้าหน้าหนาว ช่วงพี่อ๋อยกลับก็จะแบบอากาศก็จะเย็นๆพี่อ๋อยชอบแบบเย็นๆแต่ก็ยังไม่หนาวมาก จะหนาวมากๆช่วงประมาณปลายพฤศจิกาธันวามกราช่วงนี้จะมีหนาวมากๆสโนว์ตก บ้านนี้เขาก็แต่งเป็นใยแมงมุม เนี่ยเดินในบ้านนี้เขามีดอกไม้หน้าบ้านสวยไหมเนี่ย ประตูลงรถบางบ้านก็มีจอดสองคัน บางบ้านก็จอดสามคัน เห็นไหมคะ แล้วแต่ ได้ยินเสียงเป็ดไหม เสียงเป็ดร้อง อยู่นี่มันก็เหงานิดนึงแต่ก็ อากาศดี เนี่ย ลมเย็น สูดหายใจ อีกบล็อกหนึ่งของหมู่บ้านมันจะ เป็นเขาเรียกพร เขาเรียกเป็นพรเขาเรียกอะไรล่ะบ้านเราเขาเรียกอะไร ไม่ใช่แม่น้ำเป็นคลอง เห็นไหมคะใบไม้เริ่มออกจะเปลี่ยนสี เนี่ย ช่วงนี้ก็ ข้าวโพดเขาก็ ตัดกันหมดแล้ว พี่อ๋อยบ้านหมู่บ้านพี่อ๋อยจะอยู่แบบ ติดกับฟ้า ทุ่งข้าวโพด นี่ ธงชาติ สงสัย เวลา ช่วงเย็นๆเป็ด พวก บ้านเราเขาเรียกห่านแต่ห่านบ้านเรามันจะเป็นสีขาว เดี๋ยวพี่อ๋อยจะลองเลี้ยวไปให้ดูเนี่ย เขาตัด ข้าวโพดไปหมดละ เหลือแต่ เห็นไหม เป็ดจะอยู่ในทุ่ง เป็ดจะอยู่ในทุ่ง เห็นไหมคะเห็นเป็ดไหม อันนี้ทุ่งข้าวโพดนะ เขาเก็บกันไปหมดแล้ว มันก็จะโกนโกนโล้นๆเห็นไหม เดี๋ยวพี่อ๋อยจะลองถ่ายใกล้ๆให้ดูว่า เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในทุ่งข้าวโพดเนี่ยเขาเก็บกันไปหมดแล้ว ถ่ายให้ดู อันนี้บริเวณในหมู่บ้านนี้สุดถนน อุ้ยเป็ดตรงนั้นเยอะเลย พี่อ๋อยไม่ได้เดินเข้าไปใกล้ มันเป็นที่private ของ บางบ้านถ้าเขาติดป้ายว่าเป็น ส่วนตัวเราก็เข้าไปไม่ได้ อันนี้ในบริเวณหมู่บ้านนะคะเนี่ย อันนั้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง ในถนนเนี่ย เป็นถนนหมู่บ้านพี่อ๋อย อากาศเนี่ย ตรงนั้นไงที่เขาเรียกพร นี่เห็นไหมเนี่ย มันจะมีเป็ดอีก ชุดหนึ่งอยู่ตรงนั้นพี่อ๋อยเข้าไปไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็เป็นบรรยากาศอีกหน่อยหนึ่งของ มีหมาพันธุ์แจ็ค หมาข้างบ้าน แต่เขาผูกไว้มั้งเนี่ย เขาผูกไว้เปล่าเนี่ย ผูกไว้ตรงไหนเนาะ สงสัยผูกไว้
Come here, Georgia. Hi, puppy. Hi, puppy. Huxley. Huxley! Huxley. She taking video of me.
Is that your dog?
Yeah.
Jack Russell, right?
What?
Is that Jack Russell?
Nope. English pointer.
Oh, it's look like. <laughs> Is that male or female?
Female.
Ah, I got one, but she put.
You should do Be quiet.
Does she bite?
Sometimes.
Oh, so it's okay. Or you put some bleach on it.
You're fine.
Oh. Say hello. Dee, you see that? Look at that cute. Okay. I'll see you. ทักทายเพื่อนบ้าน เด็กเขาเล่นฟุตบอลกัน เห็นไหมคะ ถ่ายมาให้ดูบรรยากาศ พี่อ๋อยเดินอยู่ในรอบๆหมู่บ้าน แถวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เห็นไหมคะ นี่ บ้านพี่อ๋อยจะอยู่อีกล็อกหนึ่ง เนี่ย พี่อ๋อยเดินอ้อมเดินแค่หนึ่งรอบวงกลม เนี่ย อากาศดี โอเค เนี่ย เดี๋ยว ถึงตรง นี้แล้วพี่อ๋อยจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย ถ้าเลี้ยวเอ้ยเลี้ยวไม่ใช่เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาตรงนี้เป็นถนนบ้านพี่อ๋อยมาลินดา เห็นไหมคะ นี่ ถนนบ้านพี่อ๋อย แต่บ้านหลังนั้นไม่ใช่นะ เป็นหัวมุม บ้านพี่อ๋อยจะเดิน เดินเข้าไปอีก สุดซอย สุดซอยจะอยู่ซ้ายมือ เห็นไหมคะ นี่ไง นี่ ก็เลยเนี่ยมีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้าน เดินด้วย เดี๋ยวพี่อ๋อยจะเดินไปอีกบล็อกหนึ่ง ฮัลโหล ทักทายเพื่อนบ้านเนี่ยคนเขาก็มาเดิน นี่ซอยนี้ซอยบ้านพี่อ๋อย พี่อ๋อยจะเดินอีก ลัดไปอีกซอยหนึ่ง โอเค เอาบรรยากาศ มาให้ดูกันนะคะ โอเค หมู่บ้านนี้ก็จะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เพราะบ้านฝรั่งเวลาเขาปลูกอะ่ะ เห็นไหมคะ ทำไมเขาถึงมีห้องใต้ดิน บ้านหลังเนี้ย เวลา อันนี้หลังบ้านนะ เนี่ยมันจะเป็นโค้งๆเขาถึงมีห้องใต้ดิน ข้างล่างเนี่ยอันนี้ก็เป็น โรงรถ เห็นไหมคะ อันนี้หลังบ้าน เดี๋ยวพี่อ๋อยจะเลี้ยวขวา จะให้ดูหน้าบ้าน อันนี้เพื่อนบ้านนะไม่ใช่บ้านพี่อ๋อย เขาจะเป็นแบบเป็น โค้งๆนูนๆแบบ ไม่ตรง เห็นไหมคะ ส่วนมากบ้านฝรั่งเขาก็จะปลูก ประมาณนี้ เห็นไหมคะเนี่ยพี่อ๋อยจะเลี้ยว ขวา ถนนนี้ชื่อถนนมิสซี่ เห็นไหมคะในบ้านนี้ก็มีหมา เนี่ยหน้าบ้าน เนี่ย หมาเพื่อนบ้าน โอเค ก็ประมาณนี้ ออกกำลังกายนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ